อยู่แถวหน้าจ้ะนะ
ยับมาหาข่อยพี่น้ำจับกายล่ะ พี่
ยับมาฮะ
เออยับมากินน้ำมาหาแล้วย่างมาเลย
แง่มึงได้อยู่
เออหั่นแหละมันอยู่พี่ยังวะ เห็นแล้วบ่
อืม
ช่างต๋องมาเบิ่ง เขาตึกแหมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่งงคนวะ ตายแล้วล่ะมึงทุก
ตึกป่าหนองบัวเนาะครับ
เก่าว่ายาวๆแล้วถือ
ตึกก็ตึกยากยากนะครับผม
ว่ามันไปถือพระ บ้านบ่แตกก็ได้เลย
ปลาก็บ่ค่อยมีหรอกครับผมแต่ว่า มาเบิ่งนะครับผม ว่ามันสิมีส่ำใดล่ะหนองนี้นะครับ
ห้าวเลยบ่
วานใดมันบ่อนซื้อได้ห่าวเลยเนี่ย
เรือผูก
ห่าวไปซื้อๆเนี่ยว่าไปผูกล็อกปลาอย่าง มันเหอะมันได้ มันมีเหอะอันเออวานห่าวเขาได้ดอก
โอ้ยกวนมันบ่แตกซื่อๆบ่ต้องกวนมันแตกเบิ่งอยู่ฟังแล้วเบิด
ปลาหนองน้อยนะครับผม
แต่อยู่กูจุดแต่สิไปขึ้นอยู่แจ้ได้เองพูดแล้วคือ มันเก่า
บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่มีนะครับ
ก็ใส่กุฏิระบาด มีกลางนะ
มาจอบซะ
ได้
แน่ แทงเกเรครับนอกแฮอีกโอ้ย ครับครับอยู่นอกแฮอีกโอ้ยครับอันนี้
ของแท้
โอเคไอ้นี่แฮนี่
สิหากินพ่อซ้ำนี่บ่
<laughs>
แทงเกเรครับอยู่นอกแฮผม
ปลา ปลาข่อกอกส่ำของตัวเองก็บ่ได้เนาะ
ซ้ำกลางหม้อเนาะ
จนนั่นน่ะเนาะ
แข็ง
จนแข็งจนสีจนตาย
หัก ปลาตัวนั้นก็โง่อีหลีเนาะ
โอ้ย แย่แก้วยาวหลาย บ่ถูแก้วถูกะ
ธรรมดามันไม่แม่นนะครับ
โอ้ปวดแขนกันกันเลย ป้ายังวะโอ้บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่หรอกผมสุก บ่อยู่แท้ๆแฮสาม ปลาดุกตัวนั้นเด้นี่ นะเอามาหว่านใส่นี่นี่มันขึ้นอยู่นี่มึงนึงนี่ ปลาดุกนี่บุอีกกระโดด
เด้ๆมันลอยอยู่นั่น